สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการแปลงเลขฐานต่างๆ ให้เป็นเลขฐาน 10 ค่ะ
ค่ะหลักการสำคัญในการหานะคะก็คือมีอยู่ 3 สเต็ปค่ะ 1. ให้มองเลขหลังสุดนะคะเป็นเลขที่ค่าน้อยที่สุดค่ะแล้วก็นำไปเป็นเลขตัวยกกำลังค่ะ 2. นำเลขฐานเป็นตัวคูณแล้วก็ใส่เลขยกกำลังตามสเต็ปที่ 1 นะคะ 3. คำนวณหาผลลัพธ์ตามขั้นตอนแล้วนำมาบวกกันจะได้คำตอบค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ
ค่ะเรามาดูตัวอย่างแรกกันเลยนะคะ เราจะทำตามสเต็ปนะคะก็คือ ให้มองเลขตัวหลังสุดเป็นเลขที่ค่าน้อยที่สุดนะคะ แล้ว นำไปเป็นเลขยกกำลังค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันนะคะ เดี๋ยว เราลอกโจทย์ก่อนนะคะ 1 0 1 1 0 1 0 วงเล็บฐาน 2 จากนั้นนะคะ ก็ใส่เลขยกกำลังนะคะ เป็น 0 1 2 3 4 5 และ 6 ค่ะ เมื่อเราได้เลขยกกำลังมาแล้วนะคะ เราจะทำการ นำเลขยกกำลังนะคะนำเลขฐานไปเป็นตัวคูณแล้วใส่เลขยกกำลังตามสเต็ปที่ 1 นะคะ ก็คือ 1 คูณ เลขฐานนะคะ เลขฐานก็คือ 2 จากนั้นยกกำลังตัวแรกนะคะ ก็คือยกกำลัง 6 ค่ะ แล้วก็บวกตัวที่ 2 นะคะ ตัวที่ 2 เป็น 0 นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือตัวที่ 2 นะคะนี่ 2 เป็น 0 คูณกับ 2 ยกกำลัง 5 นะคะ แล้วก็ คูณกับ 2 ยกกำลัง 5 บวก 1 คูณ 2 ยกกำลัง 4 บวก 1 คูณ 2 ยกกำลัง 3 บวก 0 คูณ 2 ยกกำลัง 2 บวก 1 คูณ 2 ยกกำลัง 1 และบวก 0 คูณ 2 ยกกำลัง 0 ค่ะ
จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหาผลคูณกันนะคะว่าได้เท่าไหร่นะคะ นี้ได้64นะคะ64บวก0คูณอะไรก็จะได้เท่ากับ0นะคะ ไม่ต้องไปคิดเลขยกกำลังเลยนะคะ ถ้าเห็น0ก็ใส่0เลยค่ะ2ยกกำลัง4นะคะ16แล้วก็บวก8บวก0บวก2แล้วก็บวก0นะคะ ผลคือ64บวก16บวก8บวก2นะคะ จะได้เท่ากับ90ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ สรุปก็คือ1 0 1 1 0 1 0ฐาน2จะเท่ากับ90นี่คือคำตอบค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างต่อมากันเลยนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นเลขฐาน8นะคะ เราจะแปลงเลขฐาน8ให้กลายเป็นเลขฐาน10นะคะ อันดับแรกนะคะ เราตั้งโจทย์ใหม่ก่อนเลยค่ะ1 3 2นะคะ ฐาน8เท่ากับ แล้วเราก็จะมาใส่เลขยกกำลังนะคะ ก็คือ0 1 2แล้วจากนั้นนะคะ เราก็จะ นำเลขตัวหน้ามาตั้งคูณด้วยเลขฐานนะคะ1คูณ8แล้วก็ตามด้วยเลขยกกำลังนะคะ1คูณ8ยกกำลัง2แล้วก็บวก3คูณ8ยกกำลัง1แล้วก็บวก2คูณ8ยกกำลัง0 1คูณ8ยกกำลัง2เท่ากับ64นะคะ บวก3คูณ8ยกกำลัง1เท่ากับ24บวก2คูณ8ยกกำลัง0เลขตัวไหนยกกำลัง0จะได้เท่ากับ1นะคะ ก็คือ2คูณ1ก็เป็น2ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเราคำนวณเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำเลขทั้งหมดนะคะ มาบวกกันแล้วจะเป็นคำตอบค่ะ บวกกันแล้วนะคะ ได้เท่ากับ 90 ค่ะ เราจึงจะสรุปออกมาว่า 132 ฐาน 8 เท่ากับ 90 ฐาน 10 ค่ะ นี่คือคำตอบค่ะ ค่ะเรามาดูตัวอย่างสุดท้ายกันเลยนะคะ 5a ฐาน 16 จะได้เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ของฐาน 10 อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาตั้งโจทย์กันใหม่เลยนะคะ ก็คือ 5a ฐาน 16 เท่ากับ ตัวแรกนะคะ เราก็จะใส่เลขก่อนนะคะ ตัวแรกเป็น 0 ตัวที่ 2 เป็น 1 นะคะ จากนั้นเราทำตามเหมือนทุกข้อเลยค่ะ ก็คือ 5 คูณเลขฐาน 16 ยกกำลัง 1 นะคะ บวกกับ a นะคะ a ฐาน 16 จะเท่ากับ 10 นะคะ 10 คูณ 16 ยกกำลัง 0 แล้วก็มารวมกันเลยนะคะ 5 คูณ 16 ยกกำลัง 1 เท่ากับ 80 นะคะ บวก 16 ยกกำลัง 0 เท่ากับ 1 นะคะ ก็อันนี้ก็จะเท่ากับ 10 ค่ะ ก็คือ 80 บวก 10 จะเท่ากับ 90 นะคะ ดังนั้นสรุปได้ว่า 5a ฐาน 16 จะเท่ากับ 90 ฐาน 10 ค่ะ นี่เป็นคำตอบนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนื้อหาที่ดิฉันสอนนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ สวัสดีค่ะ